สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพบกับนก CTI Immigration อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Study Permit หรือ Student Visa ที่เราสมัครจาก Overseas มานะคะ ซึ่งเราอยากจะให้ทางผู้สมัครเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อที่เราจะเข้ามาเรียน แล้วก็มีการต่อยอดต่อไปถูกไหมคะ ที่จะสามารถสมัครเป็น Postgrad Work Permit ได้อะค่ะ ก็คือการดูง่ายๆเลยนะคะ เราต้องติดต่อไปทางที่สถาบันที่เราจะเรียน แล้วก็เช็คกับสถาบันว่าเขาเป็น Designated Learning Institution หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเช็คกับทางสถาบันได้โดยตรง ขอ number เขามาดู หรือจะสามารถเช็คจากทาง government เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ของรัฐบาลว่าเป็นหรือไม่ ทีนี้ข้อแตกต่างเนี่ยก็ต้องระวังเพิ่มอีกนิดนึงก็คือ ในสถาบันที่เป็นเอกชนกับรัฐบาล อันนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ เราดูง่ายๆเลย ถ้าเป็นสถาบันของรัฐบาลเนี่ยหรือว่า public college หรือ university เนี่ยเขาจะสามารถ issue postgrad work permit ให้เราได้หลังจากที่เราเรียนจบครบตามกระบวนความนะคะ ก็คือไม่ใช่หมายถึงว่ามาเรียนแล้วจะไม่ลงเรียนตามกำหนดไม่จบไม่มี transcript ไม่ใช่นะคะ เราต้องเรียนให้ครบให้จบตามหลักสูตรของเขานะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องระวังอย่างมาก เพราะว่ามีนักเรียนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามากับทาง private college หรือ institution ซึ่งเขา qualify ที่จะออก จดหมายรับรองที่จะไปยื่นขอ ตัว permit หรือ study permit หรือจะเป็น study visa เนี่ยได้ หรือ student visa เนี่ยได้ เพียงแต่ว่าเวลาเราจบแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะต่อยอดไปยัง post grad work permit ซึ่งสำคัญมากนะคะ โดยปกติทั่วไปถ้าไม่พูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ย post grad work permit เนี่ยเราจะได้ถ้าเราเรียนเต็ม 1 ปีนะคะ เอาง่ายๆเป็น 1 ปีละกัน 1 ปีเราจะได้อีก 1 ปีนะคะ เพิ่ม ถ้าเราเรียนจากสูตร post grad 2 ปีเนี่ย เราจะได้ไปถึง 3 ปีนะคะ อันนี้ไม่รวมเกี่ยวกับกฎต่างๆที่ออกมาในช่วง public policy ของ COVID-19 นะคะ อาจจะมีกฎแตกต่างกันออกไป แต่ให้ยึดกฎปกติไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะในการที่จะมานำ การเรียนนะคะมาต่อยอด ซึ่งถ้าพลาดไปเนี่ย มันจะมีความยุ่งยากตามมาทีหลัง ถ้าเราต้องการจะต่อยอดเป็น work permit หรือที่เรียกว่า postgrad work permit เนี่ยเราจะทำไม่ได้ เราจะต้องไปเข้าสู่กระบวนการของการสมัครงาน ซึ่งเป็นการใช้ labor market ที่ support จากนายจ้าง ซึ่งมันจะมีความยุ่งยาก ส่วนโครงการต่างๆในเรื่องTR to PR เนี่ย มันก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ การมาเรียนนะคะ ซึ่งรับอยู่ 90,000 ใบเนี่ย แต่ถ้าเป็น international student อะโปรแกรมมันปิดไปแล้ว คือเขาเต็ม cap เขาเต็มภายใน 1 วันนะคะ ก็อาจจะมีโปรแกรมใหม่ๆเปิดขึ้นระหว่างที่เราเรียนหรือหลังจากที่เราเรียน แต่ว่าตอนนี้อยากให้โฟกัสที่ว่าการเลือกสถาบันที่มาเรียนเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนเนี่ยเลือกพลาด แล้วก็มาสร้างปัญหาทีหลัง นะคะ ก็คือเช็คกับทางสถาบันดีๆนะคะ เช็คกับทางก็เป็นเว็บไซต์ดีๆเลย มันเช็คง่ายนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเขาเป็น public college ที่ตรง นะคะเราจะต้องมั่นใจว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมัน qualify ด้วยก็คือ 1 ปีเน้นเป็น 1 ปีละกัน 1 ปีนะคะได้ postgrad 1 ปี 2 ปีได้ postgrad 3 ปีเอาแบบ scope ง่ายๆนี้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องถามว่าจะลงเรียนอะไรสำคัญไหมมันก็สำคัญ แต่เพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบของคุณ แล้วคุณต้องดูตลาด การดูตลาดเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ เราสามารถติดต่อได้ทาง college ก็ได้ เขาจะมี academic consultant ให้เราตรงนั้นนะคะ ตลาดแรงงาน เขาก็จะมีการแนะนำให้ แต่ถามว่า มันสำคัญไหมมันสำคัญที่ว่าเราก็จะไปทำงานอะไร ถ้าเราต้องการให้ตรงสายงาน แต่ถามว่า qualification เวลาเราไปสมัครงานเนี่ย มันมีความแตกต่างไหมในการสมัคร Express Entry มันจะไม่ได้แตกต่างนะคะ เพราะ Express Entry เขาจะดูที่ว่ามันตรงกับ NOC OAB หรือเปล่า ถ้ามันตรงคะแนนการสะสมมันเท่ากันนะคะ ก็คืออยากให้แยกระหว่าง สิ่งที่เราอยากจะมาเรียน สิ่งที่เราอยากจะทำงานกับเรื่อง PR ในอนาคตนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราได้ postgrad work permit เนี่ยมันเป็นตัว open เราจะสมัครงานตรงไหนอะไรก็ได้ เราจะเคยมีประสบการณ์ทำงานที่มาจากต่างประเทศ หรืออาจจะเคยเรียนจบจากต่างประเทศ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับ สิ่งที่เรียนในแคนาดาก็ได้ คือคุณดูดีๆแล้วกันว่ามันมี co-op ไหมมันมีอะไรที่ต่อยอดให้เราได้หรือเปล่า จะเน้นตรงนี้มากกว่านะคะ การทำ co-op เนี่ยสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่าคุณอาจจะได้เข้าไปในสายงานตรงนั้นเลยเวลาคุณฝึกงาน แล้วถ้าคุณทำอะไรดีๆนะคะ คุณประสบความสำเร็จในการฝึกงานเขาชอบคุณอย่างเงี้ย มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประตูนะคะ เป็น door ที่จะ open to your future นะคะ โอเคนะคะสั้นๆง่ายๆตรงนี้เน้นการที่การเข้ามาให้ได้ก่อนแล้วก็เลือก college หรือ university ที่ถูกต้องตรงจุดก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ